เสื้อแดดเสื้อ Ls ต่างกันยังไง แล้วใส่เสื้อไหนดี มาดูมา ก็โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมลุง KENPAWAREZ นะครับ วันนี้นะครับจะมา พูดถึงความต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะว่า เราจะใส่เสื้ออะไรดีระหว่างแดดกับ Ls นะครับ ก็ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมา reuse ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ แดดกับ Ls เราใส่เสื้อไหนดีนะครับ ก็มาดูความต่างกันก่อนนะครับ ก็ อันนี้เสื้อแดดนะครับ อันนี้เสื้อ Ls นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเอามา reuse ให้นะครับ ครับเรามาดูที่เสื้อกันก่อน เสื้อนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันมีสีดำสีขาว มันจะมีมันมีที่มาหมดนะครับ เสื้อสีดำเนี่ยทำไมเป็นเสื้อสีดำเพราะว่ามันอยู่ในแดดตัวเก่านะครับ แดดตัวเก่าคือตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ นี่เลยนะครับ ตัวเก่า ไฟจะเป็นไฟกลมนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับเขาเรียกแดดนิวนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายเหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับ เสื้อก็จะอยู่ในตัวเก่านะครับ ซึ่งมันจะผลิตนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก็คือตัวเก่านุ อ่านะครับ ก็ มาดูตัวใหม่กันบ้าง ตัวใหม่ฝาขาวแบบนี้นะครับ ก็จะผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึงปี สองพันหนึ่ง นะครับผม เรื่องสีเสื้อนะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ อ่า แล้วมาดูถึงรหัสกันบ้างนะครับ รหัสเนี่ยมันบอกถึงอะไรนะครับ นี่ อี สาม อี สี่ อี ห้า นะครับ แดดก็จะมี เสื้อนะครับรหัส อี หนึ่ง ถึง อี สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลิกผลิตไปเลยครับ ส่วนใน S นะครับ จะมี อี หนึ่ง ถึง อี สี่ นะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ Ls จะมีคำว่า เค บี เอ จี ตรงนี้นะครับ ส่วนแดดนะครับจะไม่มีนะครับ เลขเนี่ยมันมีที่มาอีกแล้วนะครับ ว่าทำไมมันมีเลข อี หนึ่ง ถึง อี สิบเอ็ด ก็คือสมมุติเสื้อนี้เป็น อี หนึ่ง แม่พิมพ์นะครับในโรงงาน อี หนึ่ง ก็สมมุติ อี หนึ่ง ผลิตได้ สองหมื่น ตัว มันก็พังไป มันก็กลายเป็น อี สอง อีก อี สอง ก็ ผลิตได้ สองหมื่น ตัวก็พังก็เป็น อี สาม อีก ก็เป็น อี สาม อี สี่ อี ห้า อี หก อี ห้า อี สัตว์ อีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มีจนถึง อี สิบเอ็ด นะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ รหัสก็ บอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรื่องรหัสเสื้อนะครับ ของแดดจะมีตรงนี้ ของเอสจะไม่มีตรงนี้ เออนะครับ แล้ว ที่ต่างเห็นได้ชัดเลยก็คือไอเสียครับของไอเวสไอเสียเป็นแบบนี้ ทรงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมขัดลื่นเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ยกไม่ได้แยงไม่ได้ไม่ได้แยงแต่ว่ายังไม่ได้ยก เออ แยงให้มัน ไป ง่ายๆเออนี่ก็คือของแดดน่าจะเป็นทรงนี้ นี่ลูกเดิมนี่ลูกห้าหกนะครับ ผมก็ขัดลื่นเฉยๆนะครับ แล้วสมมุติว่าเรามีเสื้อแดด เราอยากทำให้เหมือนเสื้อเอสทำไงได้บ้างนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ อ๋อเออลืมบอกเรื่องปลอกด้วยนะครับปลอกปลอก ปลอกไอเอสจะหนากว่านะครับ นี่คือลูกไซส์หนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวว่าได้ดู ห้าหกนะครับ แล้วมาดูของแดดนะครับ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์นะครับ ไอเสียก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ แล้วมาดูส่วนที่เราเห็นความต่างได้ชัดเลยก็คือ port ไล่ครับผม อ่า port ไล่นะครับ อันนี้ก็คือบางคนที่ไม่สังเกตเขาก็ไม่สังเกตอ่ะเออ แต่เพราะว่าดุย แต่ว่าผมมาสังเกตก็คือ ของ Ls มันจะเป็นรางเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แยงนะ มันมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ แล้วมาดูของแดดกันนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ทั้งไอดีเสียก็เล็กนิดเดียวนะครับ ดูของ Ls ดิ นี่นะครับคือความต่างนะครับ ของแดดจะเล็กของ Ls จะใหญ่นะครับ แล้ว ถ้าเราเป็นเสื้อแดดเราจะทำให้เหมือน Ls ก็ ทำตามได้เลยครับ ก็คือ ทำร่องแบบนี้นี่คือเสื้อแดดนะครับ อี สิบ นะครับ นี่คือเสื้อแดดทำร่องให้เหมือน Ls นะครับ ก็ ความกว้างก็ จะทำให้เท่า Ls ก็ได้นะครับ แต่ว่าปลอกเนี่ยก็คือไม่ไหวนะครับ ของแดดนะครับ มันดีอย่างหนึ่งนะครับ เสื้อแดดก็คือ ปลอกเนี่ยไอเนื้อปีเนียมด้านนอกเนี่ย มันจะหนากว่าของ Ls นะครับ แล้วมาดูของ Ls กันบ้างนะครับ มันสลับกันนะครับ ก็คือปลอกเหล็กจะหนากว่าปีเนียมครับ ดูดิอ่านะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆไอ้ไอ้ขาวๆนี้เนี่ย มาดูของแดดกัน นี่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 เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ นี่นี่นี่ไอ้ที่เป็นตรงนี้เนี่ย นิดเดียวประมาณกี่มิลวะ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ไออลูมิเนียมด้านนอกอ่ะ ประมาณสองถึงสามมิลนะครับ แล้วมาดูของแดดนะครับ ก็คือแดดเราเอาไปตีปอกได้แบบเหลือเฟือเลยนะครับ เพราะว่ามันหนานะครับ ของแดดอยู่ประมาณ ห้ามิลนะครับ ก็คือ ถ้าเราจะทำนะครับ เราก็ ทำได้เหมือนกันแหละนะครับแต่ว่า ถ้าเราขับเดิมๆเนี่ยเราใช้ใช้เสื้อไหนดี ก็ผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่าของ Ls ครับ Ls เดิมๆนะครับ แต่ว่าถ้าแยงแล้วเนี่ยก็เสื้อไหนก็ได้แล้วแต่แล้วนะครับว่า เพื่อนๆถนัดแบบไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสื้อ Ls เสมอไปนะครับแต่ว่าถ้าเดิมๆนะครับไม่แยง Ls ดีกว่านะครับ มันเป็นร่องปลดไล่มาจากโรงงานนะครับแบบนี้แล้วก็ มันปลอกมันก็หนานะครับ ไปได้หลายไซส์เลยนะครับ ไอเสียก็คนละทรงนะครับ ไอเสีย Ls เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่านี่ก็คือผม เกาจนไม่ค่อยเหลือ ไอ ขอบตรงนี้แล้วอะขอบที่ ไอเสียนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้แยงนะครับ มันก็ทรงคล้ายๆกันแหละนะครับแต่ว่าของ Ls เนี่ยจะเป็นทรงไข่มากกว่านะครับ นี่นะครับด้านใน มาดูของเวสกันบ้าง เป็นทรงไข่นะครับ อ่านะครับ ก็สรุปนะครับ ถ้าเดิมๆเอามาใส่ ก็ Ls ดีกว่าครับแต่ว่าถ้าแยงแล้ว ก็ไม่ ต่างกันเท่าไหร่นะครับก็ทั้งได้ทั้งแดดทั้ง Ls เลยนะครับก็แล้วแต่ถนัดนะครับว่าถนัดแบบไหนนะครับเรามีเสื้อแดดอยู่เราแยงปุ๊บเรายกปุ๊บ มันก็ นั่นแหละมันก็ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราแยงไง แต่ว่านี่ก็คือพูดถึงเดิมๆนะครับว่า ถ้าใส่เนี่ยใส่เสื้ออะไรดีกว่าผมก็บอกว่า Ls นะครับแต่ว่าถ้าแยงเนี่ยก็คือใส่ได้ทั้งสองเสื้อเลย สมมติเรามีเสื้อเวทอยู่เราก็ แยงไม่ต้องเยอะนะครับยกไม่ต้องเยอะนะครับ ขนาดอันนี้ผมยังไม่ได้ยกเลยผมแค่แยงให้มัน เอ่อผิวคูขะมันขัดลื่นเฉยๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แยงเห็นปะยังไม่ขยายเลยนะครับ แล้วของแดดเนี่ย อันนิดเดียวนะครับ Ls ใหญ่กว่า อ่า ม้าก็เลยเยอะกว่ายี่สิบสี่ม้าเสื้อนะครับเสื้อแดดก็ยี่สิบสองม้า ก็โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกได้ครับเดี๋ยวจะทำให้นะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ